ศาสตราจารย์ เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการเตรียมผู้นำสายปฏิบัติการเพื่อการทำงานในศตวรรษที่ 21 รุ่นที่ 7 โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง สุรินทร์พร ลิขิตเสถียร รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ของการจัดอบรมเพื่อให้บุคลากรระดับหัวหน้างาน และหัวหน้าหน่วยงานสังกัดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้เก่งงาน เก่งคน เก่งการจัดการ พัฒนาความรู้และทักษะด้านคน เงิน ของ เพื่อดึงศักยภาพความเป็นผู้นำออกมาอย่างเต็มที่ เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2564 ณ ศูนย์ MTEC ชั้น 4 อาคารเรียนรวม คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยจัดการอบรมในรูปแบบการอบรมออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2564 ที่ห้องประชุม 3 ชั้น 3 อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ดร.ทรงยศ คำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยในการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนประจำสัปดาห์ ถึงแนวทางการเปิดการเรียนการสอนแบบปกติ ออนไซต์ ว่าเมื่อวานนี้ วันที่ 13 กันยายน 2564 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เสนอรายชื่อสถานศึกษาจำนวน 40 แห่ง แยกเป็น โรงเรียนสังกัดอาชีวศึกษา 4 แห่ง โรงเรียนนานาชาติ 16 แห่ง และโรงเรียนเอกชนอีก 20 โรงเรียน ที่มีความประสงค์จะขอจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยทุกโรงเรียนได้ผ่านเกณฑ์การประเมินของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 สคร1และคณะกรรมการการศึกษาในระดับพื้นที่อำเภอเทศบาล ที่ให้ความเห็นชอบแล้ว เพื่อนำเสนอมาตรการจัดการเรียนการสอนตามปกติของแต่ละสถานศึกษา ต่อที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อขอใช้อาคารเรียน หรือสถานที่เพื่อการจัดการเรียนการสอนต่อไป